ไปกับมาแม่ไปอยู่ข้างหน้า
อ๋อพ่อไปไหนมา
ครับ
พอไปเซเว่นมากูบอลลงไฟ
พอร้องไห้ด้วย
จะไปส่งแม่ไหม
เอ้าไม่ไปส่งแม่เหรอ
แม่อยู่กับ
อ๋อแม่อยู่กับพลอยเหรอ
แม่จะไปทำงานอีกแล้วบินไปกลับ2 วันเลย
พลอยต้องคิดถึงแม่นะ คิดถึงไหม
พี่ของเข้าไหม
เอาคิดถึงพ่อไหม
นี่คือ
คิดถึง อีกกี่วันนี่ วันนี้วันที่ไหน 28 9 30 31อีก6
แม่ โอเควันเนี่ย
วันเจอกันนะคะ
แม่กลับมาอีกวันที่ 3เลย
โอเคไหมพลอยอยู่กับยายอย่าดื้อนะ เป็นเด็กดีไหม ดื้อไหม อ้าว
ดื้อ
ไปไหว้เวทีกับพ่อไหมคุณ
ไปบ้านย่าไหม
ว่าเสร็จแล้วว่าเสร็จแล้วร้องเพลงเสร็จแล้วเนี่ย
ไปบ้านย่าไหม ไอ้ทิศเอาคือเพื่อนไปพูน
ไปไหนด้วย
เออ
เออทำไมเดินไปตรงนั้น
ยังไปยังพูน
มานี่
มานี่
นี่
ไอทิศ
ไปจะฟังตรงนี้เหรอพอแล้วแต่นวดเนี่ย
แม่จะไปแล้วนะ เอาไปไหนน้องเพชร
เอาอีกกี่เพชรเอาอีกกี่เกอร์เลย
เออดูติ๊กเกอร์เลย
แม่
จ้ะ
เอาจะเอาไปคุม
อุ้ย
ไว้เนี่ย
เหม็นปากพลอย
เล่นปากโถ พลอยแปรงฟันยัง เอาไว้ ไม่แปรงเหรอ
ไปกอดเอาลูกเนี้ย
ไปที่ไหนเนี่ย
มันลีลาสิดอก
ไม่ล่าเนี่ย
ว่าผี
วันนี้เขาอยู่น้ำมูลหนึ่งเป็นสีบอกไป ประกาศเขา
ไปกินด้วยไปกินด้วย
อ่ะแบ่งกันแล้วมาแม่แบ่งให้นะ
ไปกิน
โอ้โห ยายเงียบหูได้2 ชั่วโมงยายถวด เงียบหูเลย2 ชั่วโมงไม่เดียว
ยายก็ได้ยิ้มในหัวน้ำเด็กหน่อย
อยู่บ้านจะได้ไม่เหงา จริงๆนางยังไม่กลับมาแต่ว่าเล่นกลับมาเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปสนามบินแล้ว
อะไรนะ เอา
อ๋อแอปเปิ้ลเหรอ
น้องเพชรก็ไปแบ่งพี่พลอยด้วยสิลูก ไปแบ่งพี่พลอยด้วยกินด้วยกันไหม
ไปลงนะ
เอา
ไม่ไปหรอกแม่หรอกมันไม่ทันเหรอ อันซื้อเลยหมูปลา
อย่างนี้นะ
ระวังระวัง
หนูต้องสวัสดีก่อนนะคะต้องสวัสดีค่ะคุณปู่
สวัสดีจ้าปูก่อน
สวย
สวัสดีจ้าปูก่อน
โอ้ยจ้าจ้า โอ้ยรอรอรอ
ไปไหน
ครับ
เนอะจ้าจ้า
เอามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาปูมาแล้ว
จ้าเอ๋มาเลย
แม่ยังไป
เขาก็ยังไปว่า
รางวัลมามอบให้
ตัวแทน
เอาดูอะไรของแม่น่ะว้าวสวยไหม เอาหนูอยากได้ไหม หนูอยากได้หนูต้องร้องเพลงเอานะ
พ่อเห็นไหมเนี่ยรางวัลคู่เลย
หาเราต้นไม้
อ่า
แล้วถ้าพี่
ปูจับปูก่อนแล้วเขาจะจับปูเอาไหว้ลงลงกราบไหว้เร็วๆกราบไหว้ก่อนสาธุ น้องพลอยเอาพี่พลอย เอาพี่พลอยสาธุด้วยเอออุณโมตัสสะอนะโมตัสสะกราบเอาใหม่เอาใหม่
นี่ไม่ใช่นะอันนี้คือกับจูสีโบ
เอาเหรอโอ้ยอย่าทำหล่นนะ ทำหล่นไม่ได้นะอันนี้ของคุณแม่นะของคุณแม่ เอาไปให้
หาที่อยู่
เอาเสร็จแล้วไปให้แม่ตั้งไว้
เอาให้ทวดดูสิ ทวดดูรางวัล ของแม่ รางวัลรางวัล
นี่นายรามัน รามัน นี่นายรามัน รามันสวยมากไหมสวยมากเลย
หนูทำใหม่หนูทำใหม่หนูสอบไม่ผ่าน
ไม่หวานหรอกกินได้ไหม
โอ้ใช่ไหม หนูทำใหม่สิหนูทำใหม่สิ หนูคิดก่อนคิดก่อน เออ ใช่
ยาย ยาย
เป็นผักแบบเลยอันนี้ไงตรงนี้น่ะ ของอันนี้เป็นคู่กันอันนี้คู่กัน นี่คู่กันอันนี้คู่กันด้วยนี่อันนี้ไม่เหมือน
นายคุย
เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วไม่เอา
นี่มีเขา ไป นี่
ไปให้พ่อเร็ว เอาไปให้พ่อเร็ว
อะไรผัดเขา
เอาไปให้พ่อ เอาไปแม่ไปให้แม่กับพ่อเร็ว
นี่ไงฮะรู้แล้ว
เอาไปให้พ่อเร็วไป
เอาไปเก็บนะคะ
ไม่ได้
เอาไปให้แม่เก็บไว้
ทำไมไม่หนู แม่เลยทำคาที่
ระวังนะเดี๋ยวมันระวังจะหักเอามาตั้งไว้
มันสวยไหม
ให้จะห้องอีกแล้วพอรถกู
สวย
กินมาสองมือแล้ว
อุ้ยบายบายก่อนบายบายเอาไปวางไว้ตรงนู้นลูก เอาไปเก็บไว้ตรงนั้น
เออ รองเท้าใครอะลูก
แม่ไม่มีเลยไฟใหญ่แล้วค่ะแม่
เฮ็ดหยัง
ไอ้ใครเดินเขาค่ะ
เย็นดี
เนี่ยไม่ได้เดินเขาค่ะไม่ได้เดินเขา
หน่อยสิ
ทอดลายดู ทอดลาย
บอลเปิดไหนขึ้นนอนนะ
น้องเพชรคือทอดลาย
เฮ้ย
ไม่กินดี
พูดอะไรทำไมเนี่ยพูดเยี่ยมไปเลย
หรอ
พูดเยี่ยมไปเลย
หรอ
เออไม่เตะมันไม่ได้มันไม่เตะ
โอ้โหเตะได้หรอ อ๋อเตะได้หรอ
เพราะว่ามันเตะ นี่ มันจะอยากหาแม่ดีกว่า
คือนักศึกษา นัดกันกินข้าวแต่
กินแม่พ่อเว็บ
สองคนเลยไหม
กินแม่เว็บหรอวะ
เว็บหมดแล้ว ไหน
เจ้าเอ็ดด้วยไงเอาเห็นไหมแม่
ฮะเว็บแล้ว ยังเกาะ
เจ้าเอ็ดด้วยไง
แม่เห็น